วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของสเปคเครื่องนะคะ จุดเด่นนะคะ อย่างน้อยๆสองข้อนะคะคุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ Samsung Galaxy A ห้าสอง นะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดที่อยากอยากจะได้สมาร์ทโฟนดีๆสักหนึ่งรุ่นนะคะ ก็ให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะ พิเศษมากๆเลย จุดแรกคุณลูกค้ารู้ไหมมันกันน้ำตัวนี้นะคะ ปกติเขาจะให้สเปคกันน้ำมาเนี่ยราคา สองหมื่น up แต่ว่ารุ่นนี้ให้มาเลยพิเศษมากๆ ใครท่านไหนนะที่คิดว่าตัวเองอ่ะอาจจะขาดความระมัดระวังนะคะ หรือว่าปกติทำงานแล้วมีโอกาสเสี่ยงที่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือที่เราใช้งานอยู่เนี่ยจะตกน้ำตัวนี้มัน save คุณลูกค้าได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ชอบเที่ยวแล้วก็อัดวิดีโอเนาะอยู่บนอาจจะเป็นทะเลบนเรืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วย save เราได้นะคะ ตัวนี้มันตกน้ำลึกได้อ่าหนึ่งเมตร ระยะเวลา สามสิบ นาทีนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัว หน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอเขามีความคมชัดมากๆ ถึงแม้ว่าเวลาลูกค้าค่ะถ่ายรูปเลยนะตะวายข้างหน้าค่ะ คุณลูกค้า ตอนที่กลางวันแสงเยอะๆ ตัวเนี้ยมันก็จะเก็บแสงได้นะคะ คุณลูกค้ามันทำให้ภาพอะสวยสว่าง smooth นะคะ คุณลูกค้าหมดปัญหาเรื่องว่าแสงมืดแสงไม่สวยได้เลยนะคะ แค่สองข้อเล็กๆเนี้ยค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ คุณลูกค้าช่วยให้คุณลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นแล้วนะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้าราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่าได้สเปคเครื่องเกินคุ้มแน่ๆนะคะ ถ้าไหนสนใจเข้ามาดูได้เลย แล้วสีสวยมากนะคะ สีนี้นะคะ แต่ถ้าถามหนูนะ เจ้าหน้าที่ชอบตัวนี้มากเลย กล้องเลนส์ ultra wide สวยมากๆนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูได้นะคะ ที่ True Shop Big C ตากเรานะคะ มีตัวให้ทดลองใช้งานนะคะ คุณลูกค้า จริงไม่จริงทดลองใช้งานเองนะคะ ถึงจะรู้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อคิดดีๆไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ